สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวิชาสังคมศึกษานะคะของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องความหมายของสินค้าและบริการกันนะคะ หลายคนคือรู้จักทั้งสินค้าและบริการแล้ว แต่ยังแยกไม่ออกว่าอะไรคือสินค้าอะไรคือบริการนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพกัน รู้ไหมเอ่ยว่าอะไรคือสินค้าหรือบริการ ถ้าแยกไม่ออกไม่เป็นไร เรามาดูความหมายกันก่อนนะคะ ความหมายของสินค้า สินค้าก็คือสิ่งที่จับต้องได้ สัมผัสได้ สามารถนำมาซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนกัน เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ ความต้องการของมนุษย์มีอะไรบ้าง ก็คือปัจจัย 4 นั่นเอง ปัจจัย 4 มีอะไรบ้าง ทราบไหมเอ่ยไม่ทราบ ดูจากรูปนะคะ ถ้าไม่ทราบ เดี๋ยวคุณครูบอกให้นะคะ อย่างแรกก็คือที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัย มันจะเป็นการป้องกันภัยของเรานะคะ ก็คือถ้าเราร้อนเราเข้าไปอยู่ในบ้าน แสงแดดก็จะไม่โดนตัวเรา ถ้าเราหนาวเราอยู่ในบ้านลมหนาวก็จะไม่โดนเรานะคะ หรือว่าถ้าเรามีฝนตกเราอยู่ในบ้านเราก็จะไม่เปียกนะคะ ต่อไปเป็นเครื่องนุ่งห่ม ก็คือเสื้อผ้าที่เราใส่อยู่นั่นเองนะคะ ถ้าเราไม่มีเสื้อผ้าใส่เราสามารถออกไปนอกบ้านได้ไหม ออกได้แต่ว่าก็จะไม่น่ามองเนาะ ต่อไปเป็นอาหาร อาหารก็เอาไว้ ทานเพื่อให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตนั่นเอง ถ้าเราไม่มีอาหารร่างกายเราก็จะไม่เจริญเติบโต ควรกินอาหารให้ครบกี่หมู่ 5 หมู่ใช่ไหมคะ ถ้าเรามีอาหารแล้ว ถ้าเราป่วย เราก็ต้องการยารักษาโรคนั่นเอง เพื่อให้ชีวิตของเรายืนยาวต่อไปนะคะ ต่อไปมาดูบริการบ้าง บริการคืออะไร คือสิ่งอำนวยความสะดวกสบาย เป็นสิ่งที่ไม่สามารถจับต้องได้ สัมผัสไม่ได้ และไม่สามารถโอนไปให้ผู้อื่นได้ ก็คือเราจ่ายเงิน แบบสินค้าเลย แต่บริการเรานำกลับมาที่บ้านไม่ได้นะคะ ก็คือได้ความสะดวกสบายนั่นเอง อย่างเช่นอะไรบ้าง ใครรู้บ้างคะ อย่างแรกเลยคืออะไร รถแท็กซี่นั่นเอง ก็คือเป็นบริการที่ อำนวยความสะดวกในการเดินทาง แต่เราก็ไม่ได้รถแท็กซี่อันนั้นมาเป็นของเรานะคะ ต่อไปเป็นบริการอะไร ตัดผม ก็คือทำให้ผมเราเป็นทรง ให้เป็นนักเรียนเราก็ตัดผมเป็นทรงนักเรียน ถ้าไม่ใช่นักเรียน เป็นประชาชนทั่วไป ก็ตัดผมเพื่อความสวยงาม หรือทำสียืดเนี่ย เป็นบริการ ก็คือเราไม่ได้อุปกรณ์ ไม่ได้ช่าง ไม่ได้กรรไกรอะไรกลับมาบ้านนะคะ แต่เราได้ความสวยงามกลับมานะคะ แล้วนักเรียนในชีวิตประจำวัน นักเรียนเคยใช้บริการหรือไปซื้อสินค้าอะไรบ้างไหมคะ ถ้านึกไม่ออกไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณครูฝากไว้นะคะ เป็นการบ้านให้นักเรียนลองกลับไปคิด แล้วชั่วโมงหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ ในวิชาสังคมศึกษานะคะ สวัสดีค่ะ